ทั้งหมดตรง ประธานในพิธีและผู้เข้าร่วมในพิธี ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประธานในพิธีประจำจุดหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อรับการทำความเคารพ ขอเชิญรองผู้อำนวยการ ด้านอำนวยการกล่าวพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์
เรียนท่านรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งสุราษฎร์ธานี แพทย์หญิงนิธิมาศรีเกต ประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นต่ำกว่าสายสะพายและเหรียญจักรพรรดิมาลา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในนามของบุคลากรของโรงพยาบาลมะเร็งสุราษฎร์ธานี ดิฉันขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นต่ำกว่าสายสะพายและเหรียญจักรพรรดิมาลา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก และเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญแพทย์หญิงนิธิมาศรีเกต รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งสุราษฎร์ธานี เชิญเครื่องราชอิสริยาภรณ์วางบนพาน หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครั้งละสำรับค่ะ
รายชื่อผู้เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นต่ำกว่าสายสะพาย และเหรียญจักรพรรดิมาลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เก้าราย ตามลำดับดังนี้ ชั้นเหรียญจักรพรรดิมาลา นางสาวจงกล อิทธิขจรกุล ลำดับที่สอง นางวิชาดา อยู่ดวง ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ลำดับที่สาม นายทัชนนท์ศรีทอง ลำดับที่สี่ นางวรัญญาโสมจันทร์
ลำดับที่ห้า นางหัสธร วงศ์ภักดี ชั้นตริตาภรณ์มงกุฎไทย นางพรทิพย์สุวรรณกลาง ชั้นจตุรถาภรณ์มงกุฎไทย นางสาวทักษยาจินาอิน ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย นางสาวกัลยาแก้วหยอด ผู้เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นต่ำกว่าสายสะพายและเหรียญจักรพรรดิมาลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชั้นเหรียญจักรพรรดิมาลา นางสาวนิธิมาศรีเกต
หมายให้โรงพยาบาลมะเร็งสุราษฎร์ธานี ได้จัดพิธีมอบพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นต่ำกว่าสายสะพาย และเหรียญจักรพรรดิมาลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งกับผู้เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และครอบครัว และดิฉันขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับทุกท่านที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ขอให้ทุกท่านรักษาคุณงามความดีอันนี้ไว้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าร่วมพิธีทั้งหมดตรง